อันนี้เอาออกก่อน ป๊าโธ่ ພ້າบักใหญ่เบิ่มเทิมเลย เห็ดบักใหญ่ เห็ดขอใหญ่ๆ ก็แซ่บพี่น้อง <laughs> เห็ดขอใหญ่ๆ แซ่บ บ่แม่นผักหอมป้อมใด สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้จะพามากินขี้เหล้า พี่น้องเคยเห็นบ่ <laughs> เคยได้ยินคำว่าขี้เหล้าบ่ ขี้เหล้าที่เฮาต้ม เฮาต้มเหล้า เฮาต้มเหล้าแล้วเฮาจะเอาน้ำของต้มขี้เหล้าหั้นนะ มาตอง แล้วเป็นขี้เหล้า เขาเอิ้นว่าซาขี้เหล้า อันนี้ชุดประกอบของมัน อันนี้เฮาบ่ได้ต้มเองเด้พี่น้อง ไปซื้อเขาเจ้ามา เด้นะ บักหลายๆ อันนี้ซื้อมาเด้อ มีมะเขือ มีหมากเดื่อ โอ้ มีลูกโดดพร้อมได้นี่ สารพัดอย่าง ป๊าโธ่ ปานนั้นไปเก็บอีกได้ ปานนั้นไปเก็บอยู่สวนอีกได้เมื่อกี้นี่ มะเผ็ดนะ มะเผ็ดสีฟ้า ไปเก็บอยู่สวนอีก ป๊า บักหลายๆ ได้นี่ บักหลายๆ แต่ว่าปรากฏว่าอยู่นี่บ่มีหมากแข้งเนาะ บ่มีหมากแข้ง อันนี้แม่นเฮาไปเก็บอยู่สวนมากี้นี่ หมากแข้ง กินดิบๆ แซ่บพี่น้อง แซ่บ ขี้เหล้าถืกกันเลย ไปเก็บมากี้นี่ ไปเก็บก็มีการถ่ายคลิปพร้อมอีกเด้ ตัวใดที่ว่าบ่พอเฮาก็เอามาตื่มใส่พี่น้อง แล้วหมากเผ็ดสดๆ จากต้นอีกก็ปานนั้น เป็นตาน่าแซ่บเด้อ เผ็ดข้อยคือเก็บมาแต่สวน บ่เห็นบาดนี้ อันนี้เฮาก็เก็บมาแต่สวนกี้นี่ อันนี้หมากถั่ว ตัวอยู่นี่ก็มีแหละพี่น้อง แต่ว่าย้านมันบ่พอ ก็เลยเอาอยู่สวนมาตื่มอีก ซาขี้เหล้าเขาเอิ้นพี่น้อง ซาขี้เหล้า อันนี้เอาออกก่อน ป๊าโธ่ ພ້າบักใหญ่เบิ่มเทิมเลย เห็ดบักใหญ่ เห็ดขอใหญ่ๆ ก็แซ่บพี่น้อง <laughs> เห็ดขอใหญ่ๆ แซ่บ แซ่บได้ ขอใหญ่ๆ ใหญ่ๆ สิกินกับหลาน หลานก็นั่งถ่ากินอยู่ กำลังเฮ็ด <laughs> อยู่อัตตปือเขาจะมัก แต่อยู่เวียงบ่มีขายเด้พี่น้องเอ้ย เด้ เหยื่อมัน เหยื่อมันจะประมาณนี้พี่น้อง แต่ว่าปกติแล้วจะมีผักชีตื่ม ผักชีได้ บ่แม่นผักหอมป้อมได้ บัดนี้เอาอันนี้มันมาบัดนี้ อุ๊ยตาย อันนี้แม่นผงขี้เหล้า ที่เขาจะปรุงเรียบร้อยมาแล้วพี่น้อง เขาจะปรุงเรียบร้อยมาแล้ว มีแต่ไปซื้อมา ถ้าเหยื่อมันบ่พอแล้วเฮาก็เอามาใส่บ้างเล็กน้อย ประมาณนี้ มีข้าวคั่ว จากนั้นเราก็เอาตัวนี่ ที่เราซอยเมื่อกี้นี่ ใส่เบิดเลยพี่น้อง ใส่เบิดเลย ป๊า เป็นตาน่าแซ่บ อยู่ในนี้มีครบทุกอย่างเด้อ มีบักเดื่อ มีหยังพร้อม ป๊า เป็นที่เรียบร้อย หอมบัวละพา เก็บมาแต่ต้น แต่สวนเมื่อกี้นี่ ย่างไปเมื่อกี้นี่ เหื่อไหลไคลย้อยไปเก็บ คัก คัก ลาบัดนี้ กินให้พี่น้องเบิ่งได้บัดนี้ ลูกเอาถ้วยมาแม่ แม่สิแบ่ง ถ้วยมาสิแบ่งเขา
ต้มแกงสองคำ
<laughs> เอามากินนำกันซะนะ บ่วงคนละอันนี่มา เด้ มากินกับหลานๆ ได้ เด้ แซ่บเด้พี่น้อง แซ่บ
มันก็แซ่บ
พอดีเลยเนาะ หรือว่าจะเติมน้ำตาลอีก พอดีเนี่ย บ่ได้เติมหยังเลยพี่น้อง แซ่บเลย ลุงข่อยบ่กินว่ะ เค็มแล้ว ไปใส่เกลืออีก บ่ กินเค็มแล้วพอดี ก็น่าแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ มาอัตตปือจั่งได้กินเด้อพี่น้อง ขี้ซ่าเหล่า แซ่บ แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ มาแข่งแม่นแนวมัน หลานๆ อยู่อัตตปือแล้วนี่นะ กิน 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 เอา กินอีกไหม
มันสิไป
เช้าละ
มันสิไปล้างถ้วย
โอ้ เฮ็ดหน้าที่ล้างถ้วยมื้อนี้ นางแม่
10 นาที
แซ่บ ไอ้ลูกโดด บ่เผ็ดว่ะ
ตัดต่อ อยู่กับขากล้องได้ ขากล้องได้
แซ่บ
โอ้ย
แซ่บ โอ้ ใส่ลูกโดดสิเลยพี่น้อง เผ็ดจี๊ดเลย <laughs> ลูกโดดหลายหลาย นี่นะ ป้า มื้อนี้กินแต่เอาเช้าๆได้เนี่ย หักกะกินข้าวแล้ว มากินอันนี้ กินไหมกุ๊กไก่ กินนะ ลูกโดดน้อย ใส่ละมาแข้งไปซะเบิดละ ซองมาแข้งก่อน พุ้นนะ คำบักใหญ่ๆ แบบนี้เลยพี่น้อง แซ่บ แซ่บ <coughs> เผ็ดคัก เผ็ดคัก โอ้ ลืมเอานั่นใส่ ลืมเอาหมากหุ่งใส่ตื่ม บ่ฮู้ว่าลาวใส่ไว้ตู้เย็น แซ่บคักอีหลี ขี้เหล้า ขี้ซ่าเหล้าอยู่อัตตปือ แซ่บอีหลี ให้พี่น้องเบิ่งเท่านี้ก่อน ขอบใจหลายติดตามรับชม ขอบใจหลายๆ เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องจันทะไล Channel เด้อพี่น้อง ขอบใจหลายๆ บ๊ายบาย ขอบใจ